นี่ก็เลือกได้
สวัสดีค่ะ มาแล้วยุพินสวัสดีจ้า ตื่นหรือยังเพื่อน
ย่าชีเลือกยัง
ได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่ไงนี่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 
ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว
ไหน ย่าชีเอาอะไร
ชุดนี้ก็คือผ้าถุงก็ใช่ เสื้อนี่ก็ใช่
อ๋อ
เป็นชุดเลยเพราะว่าย่าชอบผ้าถุง
ใช่
เขาเอาตั้งนานแล้วผ้าถุงน่ะแต่เรา
ไวเธอได้ค่อย เวลาว่าป้าแสว่าข้าวดีวิ่งมาเลย เพราะว่ามันใกล้
อ่าวาลีก็ชอบ
มันใกล้ นี่นี่เสื้อนี่เสื้อสวย
เปิดพัดลมให้ก่อนเด้อมันร้อนลูก
แล้วใส่ก็ลองอันนี้มันนิ่ม แบบนี้เอาแบบนี้ มันนิ่ม
เสื้อแขนยาวอะตอนมันเยอะไงอยากจะเอาแบบ
เยอะเลยเนาะ
อันนี้เอาไปไว้ใส่แบบสบายๆ
อืมของพี่ละวันเยอะ
ใส่ในบ้านเหรอ
นิ่มๆ แต่จริงๆอะกระโปรงอันนั้นมันก็สวยแต่แบบว่า
มันเหลือตัวเดียว อยากได้ก็เอาไปโลด
แต่แบบว่า
ตัวนี้กับตัวนี้อันไหนสวย
แบบแบบว่าอะไร
กระโปรง <laughs> จะใส่กระโปรงกับเขาเหรอ
กระโปรง
อืม
อ้าวพี่ละวันใส่ก็สวย
ค่อยมันไม่เคยใส่กระโปรงใส่แต่ผ้าถุงแล้วก็เลย
ไม่ถ้าใส่ก็ไม่กล้าใส่ไปข้างนอกหรอกใส่ก็อาจจะอยู่แบบในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใส่นอนบอกมันมีกระเป๋าด้วย
อืมแบบเจ้าไม่เคยใส่ผ้าถุงมันก็เลยโล่งโจ้งแต่ค่อยเนี่ยใส่กางเกงเนี่ยไม่ถึงไม่ค่ำ
พี่ละวันนะใส่กางเกงก็สวยได้
ไม่สวยเพราะมัน
อย่างเสื้อสมัยนั้นน่ะใส่แบบนี้บอกหรือแบบไหนหรือแบบนี้บอกเจ้าใส่เนี่ย
ที่แม่เอาไปอะที่หนูเอาไปเมื่อก่อนอยู่กกอกอะ
สวย เออสวยมากเด้อ
มันเป็นประมาณนี้แหละคอประมาณนี้แหละ
เจ้าใส่นะเขาก็แม่ก็ได้ขายเยอะ
อ๋อ
เพราะว่าบอกว่าเอาแบบพี่ละวันเออได้
ได้เด้ออืมเอาสีแจ่มๆชัด
แล้วก็ก็ น้องมนก็เอาแบบน้องมน ไปขายเลยนะคะ เลือกได้นี่กระโปรง ตรงนั้นไปนู่นกางเกง
ๆเอากางเกงก็ได้แม่เอาเอาสีที่มันแจ่มๆชัด
ก็เอาเลยนี่แหละแจมเออหลายสีอ่ะมาส่องดูสิ
ๆนี่แหละ
เราต้องส่องดูก่อนนะ มันหลายสีมันแจ่มนะใส่กับเสื้อสีขาวก็สวย
ได้ โอเคหนูเอานี่แม่
จ้าเดี๋ยวถ่ายรูปเข้าก่อนแป๊บ
อ๋อถ่ายรูปก่อน
คลิปนะแม่ทำไม่ทันหรอกแม่ช้า ถ่ายรูปในไลน์เลยจะได้สวย จะได้สดใส
อันนี้ผ้ามันนิ่มไง มันนิ่มแล้วเวลานั้นมันใส่สบายตัว
ใช่ ค่ะ ทับไปทับมาก็สบายอ้าว
มิวน้ำมากินแล้วเดินไปกลับไปเอาขนมตรงศาลาหน่อยไป
ไหน เห็นแล้ว
ว่าไม่ โยนมาให้
ใส่เสื้อนี้เหมือนจะออกไปทำไร่ไถนา
อ๋อหนูไอ้นั้นไปมัดดอกเฟื่องฟ้ามา
จ้า
มันต้องใส่ถุงมือด้วยมันหนาม
อืม
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณวารีโนเซนนาเออร์ออสเตรียเวียนนานะคะ ขอบคุณที่ผู้ใหญ่ใจดีที่ อ่า ให้ยูทูบเบอร์ได้มีเสื้อผ้าสวยๆใส่นะคะ ขอให้คุณวารีมีสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขมากๆ ครอบครัว คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ถ้ารวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวอันนี้ไม่ได้ถ่าย
ของแม่เหรอ
ก็จ้างดอกของเพื่อนมีอยู่
เอาแม่แล้วก็เปิดอ๋อ
ไม่ได้เปิด
ไม่หมายถึงไม้นี่ใช้ไม่เป็นไง
โอ้ยก็เอ่อบีบมันก็
สต็อปไว้
ให้พี่หมิวทำให้อะลูก
โอ้สวยเลยสีแดงแรงฤทธิ์เลยวันนี้
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยลืมเปิด
โชคดีแล้ววันนี้ได้มาเยี่ยม
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วเนี่ยสีนี้ไหม หลงไปเลยนะ
เหรอ
ไปโน่นเลย
โอ้
ไม่ได้ปัก
นี่เหลือกันแค่นี้เหรอวันนี้
ไปเลย
ไม่มีครบอยู่ค่ะ ครบอยู่
ครบอยู่ค่ะ
พอดีค่ะพอดีเอาเด็กเอาเด็ก
ป้าแตนไปวัดเหรอ
ใช่ค่ะไปวัด
เพิ่งออกไปเมื่อกี้เลยค่ะ ไม่ใช่สวนทางกันเหรอถ้ามาทางนี้ก็
น่าจะสวนเนาะ
ลงทางไปนาเกลือนู่น
ไปนาเกลือหลงทาง
อ๋อไปทาง
ไกลเลยตะกี้
ไม่เจอลุง
เชิญค่ะเชิญค่ะเข้ามาก่อน
ไปเมื่อกี้เนี่ย
แกไปทำอะไรอ่ะ
น้องหมา
ไปไปวัด
อ๋อไม่รู้จะกลับกี่โมงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปเนี่ย
เพิ่งไปเลยค่ะ
โอ้มาไม่เจอ
มีน้อยมีน้อย เดี๋ยวจะแม่
ป้าเข้าเลย
หรือนั่งพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะกินข้าวหรือยังคะ
เออ ก็ยังก็รีบกันมานี่แหละก็ไม่หาของกินก็ยากเมื่อคืนมานอนที่จำปาดงโอ้ย
มีอะไรบ้าง
ก็สองร้านเขาแนะนำมาก็ปิดหมดเลย
ย่าชิ มีอะไรบ้าง
มีนึ่งผัก
ข้าวเหนียว
วันนี้ไม่ไม่ไม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายกันเหรอ
ไม่ได้ทำ
เออป้าไทยบ้านไม่อยู่นี่เนาะจะกลับเมื่อไหร่จะกลับไหมอ่ะ
กลับวันที่หนึ่งค่ะ
โอ้โหเราก็มาเร็ว
ที่หนึ่งก็พรุ่งนี้
จะมาตั้งหลายทีแล้วแม่ไผ่
ก็ดีแล้ว
แต่ปีนู้นแล้วพอมันพอจะมานัดกระตุกก็ไม่สบายซะเลย
จะมาตั้งแต่สามสี่เดือนนี้แล้วแล้วไม่สบายพอรุ่งเช้าจะมานะจองรถว่ากลางคืนไม่สบายลุกไม่ได้เลย
โอ้
ไอ้น้ำไอ้หินปูน
แปลกมากเลย
ปูนในหู
หัวหมุนต้อง
มันไม่ใช่ว่าน้ำในหูไม่เท่า
รถฉุกเฉินมารับ
มันเป็นข้างเดียว
มันมันอาการยังไงมันก็กลัว
ก็เวียนหัวเหมือนกับน้ำในหูไม่เท่ากันนั่นแหละ
เหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่า มันเป็นหินปูนที่มันเคลื่อนลงมาแล้วมันไปติดช่องแล้วมันก็ลุกไม่ได้ มันไม่เป็นโรคที่ไม่หายขาดอ่ะ มันก็จะเป็น
เหมือนพี่อยู่คนหนึ่งเขาจะเป็นแบบนี้แหละ
แล้วนี่นี่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ไหม
ก็อยู่เป็น
ค่ะก็จะมีหมู่บ้านยูทูบเบอร์อยู่
บ้านบ้านป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ยาว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อยาวไปนู่นเลย
นั่นโน่นโน่นบ้านป้าแตน
หลายหลังเลยนะ
อะไรนะย่า
เออร้านค้า
กี่ไร่อะ
โอ้ยเสียดายไม่ได้เจอเจอลุงช่างกันเนอะ
แถวนี้ แถวนี้กี่ไร่ทั้งหมด
ถ้าออกไปเมื่อกี้กินข้าวแล้วก็ออกไปเมื่อ
อ่าเดี๋ยวนี้
เออแต่แต่แต่เดี๋ยวนี้หลงไปไกลแล้วก็ถามมันเรื่อยเลย
กี้จ้ะ
ยี่สิบ
ไอ้
เชิญเชิญ
หมู่บ้าน
กูเกิลมันพาไปหลงมันพาไปวกไปวนมาใน
ค่ะ
Google เนี่ยแหละไอ้ซีรีเนี่ยแหละชอบตัวดี
เชิญนั่งก่อนค่ะ
ห้าเจ็ดไร่
นักแหละ สวัสดีลูกเป็นไงลูก วันนี้วันอาทิตย์
ค่ะ
ไปแต่งตัวไปลูกช้าเดี๋ยว
อืมวิ่งวิ่งเลยเลย
แม่คำใสก็จะไปแต่งตัวก่อนค่ะ
เออไปแต่งตัวรำ
แต่งตัว
ค่ะ
ถ้าอยากได้เสื้อผ้าก็เชิญนะคะ
เลย
มิน
มีของผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ชมพู่จะซื้อไหมล่ะชุดอ่ะ
เดี๋ยวป๊าปุ๊กมาเล่นด้วยนะ โอเคไหม
อ้า วย
เออทำไม
ยายลืมเห็นหนู
เอ็นน้อยสวัสดีค่ะ
น้องเอ็ดมินน้อยไหนให้ย่าดูหน่อยดิ
ค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
เอ็ดเอ็ดมิน
สวัสดี
สวัสดีอ่า
น้อยอ่ะสวัสดีย่าก่อนสวัสดียายก่อนสวัสดียายก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีก่อนจ้า
นั่งก่อนค่ะ
ครับครับ
โอ้โห
เชิญนั่งก่อนค่ะ
น่ารักเลยเนี่ยวันนี้เอ็ดมินน้อย
ฮะ
เชิญนั่งก่อนเด้อค่ะ
มาไหมอ่ะ
ค่ะแม่แม่เพื่อนลำ
แม่ลำค่ะ
พอดีแบบว่า
จ้ะ
ตอนนั้นอ่ะที่ว่า
แล้วกินน้ำไหมคะ
เนี่ย
เอาน้ำให้กินก่อน
สลบไปอะนะ แบบว่า
อืม
ตอนนั้น ยังเป็นเสียงอยู่ที่เป็นเพิ่งตัดมาจาก
น้ำเย็นๆ
จำปาดงใช่ไหม
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นๆให้กิน
จ้ะ
ก็
ค่ะ
พอจะเข้าห้องน้ำนอนพอจะเข้าห้องน้ำ เราก็เห็นเหมือนพอลุกขึ้นอ่ะก็เห็นเหมือนองค์ปู่ตอนนั้นยังไม่ได้บูรณะยังเป็นท่อนๆอยู่นะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เออทำไมเราเห็นเป็นสองหัวสองสองเสียนนะ
สองเสียน
เออพอเราเราก็เข้าห้องน้ำไป พอเข้าห้องน้ำไปก็ นั่งอยู่สักพักหนึ่งมันก็หมดสติไปเลยนั่งอยู่บนโถส้วมอ่ะ
อืม เหรอ
แต่ว่ามือมันไปโดนอีท่าไหนถังน้ำเราสำรองไว้มันเป็นใช้ฝักบัวแต่ว่าเผื่อว่ามันขาดเหลือน้ำเราก็มี
อื ม
ค่ะ
ถังเล็กๆไว้แล้วก็มีขัน
เอาไอ้เกียวไม่รับ
ค่ะ
ขันแทนที่ใช้ไม่ไม่เป็นไรค่ะย่าตั้งแต่
โทรศัพท์
แทนที่จะใช้ขันพลาสติกมันเป็นขันสแตนเลสมันไปโดนอีท่าไหนก็ไม่รู้ดังเพลงไอ้แฟนไอ้หน้าคุณลุงแกก็
อ๋อ
เลยมา
นั่งอยู่ที่หน้าเตียงนอนแกได้ยินเสียงก็วิ่งไปดูป้ากำลังจะตกจากโถส้วม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วทำยังไงก็ไม่ตื่นทำยังไงก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย แล้ว เหมือนแกคุณลุงบอกเหมือนอะไรมากระซิบที่หูแกเหมือนให้เตือนให้แกรู้ว่าไปเรียกที่หูสิ
อ๋อ
ตะโกนดังๆก็ฟื้นขึ้นมาผลปรากฏว่าเอาไปโรงพยาบาลแล้วก็ว่าเฮ้ย
อืม อืม
พอเราว่า เราฝันไปหรือเปล่าเราเห็นสองเสียนวะว่าเหมือนองค์ปู่ไปสองเสียนตอนที่เราเดินเห็นนะโอ้ยไม่ใช่ฝันแล้วพอดีไปเห็นหน้าหมอพอเห็นหน้าหมอก็หน้าก็เป็นสองหน้าเหมือนกันเพราะตาไม่ดีอยู่แล้วไงตามันมีปัญหาเรื่องสายตาไม่ได้ฝันแล้วไม่ได้ฝันแน่นอน
อ๋อ ค่ะโอ
เพราะถ้าฝันมันต้องเห็นเสียนเดียวใช่ไหม
้ค่ะไม่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่เสร็จแล้วตั้งแต่นั้นพอลูกชายไม่สบายก็บนเอาไว้ว่าหมอก็บอกว่าภายในสิบสี่วันถ้าลูกชายเพราะว่าเขาอยู่กับเจ้าหน้าที่อ่ะ
ค่ะมันจริง อืม
ค่ะ
คลุกคลีพวกฝรงฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ติดเฟอร์นิตบ่อยแล้วพอตอนหลังไปติดเชื้อคล้ายๆมันจะกลายเป็นวัณโรคอ่ะ
นางรำกี่คนนะเก้าเหรอ
ค่ะ
เขาบอกภายในสิบสี่วันนี้ถ้าไม่นี่ก็ส่งโรงพยาบาลใหญ่เลย
เห็นคุณนายจะมา
ก็
เก้า
ยกมือบอกองค์ปู่ว่าอย่าต้องไปโรงพยาบาลใหญ่ให้หายดีภายในสิบสิบสี่วันมันหายจริงๆนะ
นี่พอสายสายคนจะมากันเยอะไหม
โอ
ตำบลนางรำเก้า
้
มาเยอะเหรอ
คนไง
อ๋อ
เปรี้ยวเจ้าภาพมาฮอดแล้วเขาแต่งตัวลงมาเลยตอนนี้
อืม มาเรื่อยๆค่ะเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเรื่อยๆก็
อืม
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 แล้วแต่ว่าช่วงนี้มันก็ช่วง
ไปเดี๋ยวย่าไปจัดผลไม้
อ่า
หน้าฝน
ก่อนเด้อ
จ้าจ้า
แล้วก็
เออเออ
จ้า
ลงนาด้วยค่ะ
จ้าไปจัดผลไม้ให้ก่อน
ใช่
ก็พอสิบสี่วันก็หาย
ค่ะค่ะ
หน้าฝน
สนิทเลย
จ้
ลำบาก
แล้วปอดก็กลับดีกว่าเดิมสะอาด
า ดีค่ะ